คนในรัฐบาลเนี่ย คนที่เป็นข้าราชการเนี่ย เข้าไปช่วยไอ้พวกชั่วพวกนี้ ผมอยากแฉไอ้รองอธิบดีอะไรเนี่ย ของกระทรวงนะครับ ที่ต้องดูแลเด็กพวกนี้ ช่วยกรุณาส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมขอร้องเลยครับ ผมกล้าแฉครับ ผมกล้าโดนพวกแม่งฟ้องหมิ่นประมาท ถ้าจะต้องป้องกันเด็ก ถึงวันนี้นะครับ ฐานะเหมือนพ่อนะของลูกสาวสองคนนะครับ ผมก็ยังอดเศร้า อดโมโหไม่ได้ กับข่าวที่ มีแก๊ง นะครับที่เอา เด็กอายุ12หรือ15เนี่ย16เนี่ย ไปขายตัว แต่ได้มาโมโหมากกว่านั้นคืออะไร ก็คนในรัฐบาลเนี่ย คนที่เป็นข้าราชการเนี่ย เข้าไปช่วยไอ้พวกชั่วพวกนี้ แต่เราโมโหมากกว่านั้นคืออะไร คือสื่อเอง เขาไม่กล้าที่จะแฉไอ้พวกชั่วนี่ ผมอยากได้รายชื่อครับ ของไอ้พวกชั่วที่รังแกทำร้ายอนาคตของเด็กพวกนี้ ใครส่งมาให้ผมหน่อยไหมครับผมจะได้แฉพวกมัน ผมอยากแฉไอ้รองอธิบดีอะไรเนี่ย ของกระทรวงนะครับ ที่ต้องดูแลเด็กพวกนี้ ช่วยกรุณาส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมขอร้องเลยครับ ผมกล้าแฉครับผมกล้าโดนพวกแม่งฟ้องหมิ่นประมาท ถ้าจะต้องป้องกันเด็ก แต่สิ่งที่ผมโมโหที่สุดนะครับ ก็คือ รัฐมนตรี ที่ดูแลกระทรวงนี้อยู่ไหน รัฐมนตรี ที่ดูแลกระทรวงนี้อยู่ไหน จุติไกรฤกษ์ใช่ไหม พอผมรู้ว่าคนนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้นะ ผมเลยหมด แปลกใจเลยไม่ต้องถามแล้วว่ารัฐมนตรีอยู่ไหน พรรคประชาธิปัตย์อีกแล้ว พรรคเนี้ยนะเรื่อง ซาม เรื่องรามก เรื่องทำร้ายร่างกายสุภาพสตรีเด็กผู้หญิงเนี่ย มัน เห็นชัดๆ การรังแกเด็กพวกนี้ มันเกิดขึ้นภายใต้การดูแล ของคนที่พรรค ประชาธิปัตย์ ส่งเข้าไปเป็นรัฐมนตรี ผมไม่ได้ว่าเขาเป็นคนผิดนะ ผมไม่ได้บอกคุณใจเด็กการเรื่องเป็นคนที่ทำอะไรผิดนะ แต่ผมจะพูดคำว่าเขาผิดตรงไหนเขาอยู่ไหน ทำไมเขาไม่ออกมา จัดการ ฟันธง ไล่ ไอ้รองอธิบดีอะไรเนี่ยออกแฉให้แม่งสังคมรู้เลยว่านี่มันชั่วแค่ไหน หรือทำไมเขาไม่แฉไอ้พวกนักการเมือง ทหาร พวกผู้ใหญ่ทั้งหลาย หรือประชาธิปัตย์พรรคเนี่ยเขาคิดว่าการทำร้ายสุภาพสตรีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติไม่เป็นไร อำนาจสำคัญกว่า คุณจุรินทร์ครับอีกเรื่องหนึ่งให้คุณแล้วนะ คุณจุรินทร์ครับอีกเรื่องนึงให้คุณแล้วนะทำไมคุณไม่โทรศัพท์ไปหา รัฐมนตรีของพรรคคุณ ทำไมคุณไม่โทร ผมสงสารเด็กพวกนี้ครับ ผมสงสารสังคมไทย ทุเรศ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ